สวัสดีครับ เช้านี้มีหญ้ามาลง ลงเป็นคันรถเงี้ยครับ เนี่ยคันรถละ 500 พี่ยาวมาให้ แกถ้าแกว่างอยากผสมวัวผสมควายนะครับ แกก็ตัดหญ้ามาให้ วะหนึ่งเราหมดพอดีครับ ไม่พอดีแล้วผมไปตัดไอ้ที่บ้านเรามาให้2 วันละนะครับ ก็เหลือไว้ฉุกเฉินนะครับ ที่เราเหลือไว้อะเนี่ย เราเหลือไว้ฉุกเฉินเวลาแกไม่ว่างมา เราจะได้ไปตัดของเรานะครับ ถ้าว่างก็เอาของแกก่อนนะครับ เนี่ย แต่พระเจ้าคุณนี่ก็ไปล่อเข้าไปหาเขา อย่าเพิ่งไปกวนถอยก่อนถอย จะได้เอาหญ้าลงถอยออกมาก่อน ลุงว่าหญ้ามาให้น่ะอย่าเพิ่งไปกวน ปล่อย เก็บ ปล่อยแต่ตีปอกครับตีปอกปล่อยแล้วก็ กินอ้อยก่อนตอนเนี้ย เก็บอ้อยกินก่อน ปล่อยแล้วก็เก็บหลัก แต่ยังไม่ได้กวาดนะครับเก็บพูดออก พอปีใหม่กินกล้วยเบื่อ เบื่อเลย เพราะว่า กินตั้งแต่ คริสต์มาสนะครับกล้วยทุกวันนะครับกล้วยทุกวันทีนี้แกก็ เบื่อครับ วันหลังๆ2 วันหลังนี่ต้องให้กินไอ้นี่เลยครับ อ้อย เดินเล่นตามสบายไปก่อนครับ กะเอาคันนาเนี่ยนะครับ คันนาที่นั่งเนี่ย ผมกะจะขุดสระตรงนี้หลังบ้านเนี่ยครับ ต้องไม่กะแล้วครับ ต้องขุดให้ได้ครับ ขุดสระเอาน้ำไว้ใช้ให้ได้ เพราะว่าเนี่ย พอถึงหน้าเนี่ย เราไม่มีน้ำดึงใส่หญ้าครับ หญ้าไม่โตครับเนี่ย ตัดไปเนี่ย ได้ครั้งเดียวเองครับ ตัดไปแล้วไม่มีน้ำใส่ไม่โตครับ คือรอวันตายอย่างเดียวครับ หญ้า แล้วก็รอวันฟื้นนะครับ ทีนี้ฟื้นมันก็จะไม่สวยเหมือนที่มันควรจะเป็นนะครับ คงต้องพัฒนาใหม่นะครับ ก็เรื่องหญ้านี่ก็หลายรอบนะครับ การเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นะครับ ไอ้แพงโกล่าเนี่ย มันยังพอเกิดครับเนี่ย มันยังพออยู่กับดินแล้วมันก็ยังพอฟื้นได้บ้าง ไอ้เนเปียนะครับ มันเป็นต้นโผล่มาเนาะ แพะวัวม้าควายผ่านไปผ่านมาก็กัดกินนะครับ โอกาสโตก็ยาก ไม่เหมือนแพงโกล่า แพงโกล่ามันเป็นหญ้าติดดินอะ จะดีกว่า อ้อม อ้อม ถอยมา ถอยมา ระวัง แมว ถอย ถอย เออ ถอยมา มาข้ามตรงที่มันไม่สูงดิ ถ้าจะข้ามมา ข้ามได้แล้วนะ ตรงนั้นน่ะ ข้ามได้แล้วนะ ข้ามแล้วมีหลักลวดอยู่ ก้าวได้ไม่สูงครับ แต่ถ้าไม่ได้ตีปอกเขาจะก้าวข้ามได้ เหมือนที่เราไปทำงานน่ะ เหมือนที่ไปสวรรค์บ้านนาครับ ลวดควายพิยันน่ะ เขาข้ามได้ ไม่ตีปอก ก็จะข้าม ยังติดก็ยกหนี ฉลาดอยู่ครับ ฉลาดไหม ไอ้หนูฉลาดไหม ฉลาดไหมลูก หาเก็บหญ้าพื้นไป กินนิดกินหน่อย กินเล่น กินอะไรไปเรื่อยครับ ตอนนี้ก็มาติดตัวผมแหละ อ่ะ ให้ดูนะครับ เอ้ย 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 นะฮะ ก็จะมาทำอย่างเงี้ย เนี่ย โอ้ย จะทับเอาตายห่า ตามไหม ตามไหม ขอหลงยาวกินกล้วย ยาวกินกล้วย ลองมาขอเขาดิ ขอเขาดิ ไม่ไป หนอนขึ้นนะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับผม